อุ้ยเต็มโตบุญมึง
เอาเร็วเอาเร็ว อุ้ย อุ้ยออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเซาะต่อหลุมครับต่อขี้หมูนะครับ โดยเซียนของเรากำลังช่วยหาหูอยู่ เห็นไว้ตั้งแต่
ตรงนี้ตรงนี้
เจอแล้วครับเจอแล้วครับเห็นไว้ตั้งแต่เมื่อค่ำครับก็เลยมาเอาเมื่อคืนเดี๋ยวไปดูกันว่า มีกี่ห้องนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ พูดไปเลยฮะ ตรงนี้ตรงนี้
นี่คือพอดี
หูไม่ไหนก่อน ก็ไหมอ่ะ
จืดมืดที่ไหน
มาหอดู จืดวูดที่ไหนมา บุ๊บ นอนเนาะเนาะเนาะ ออกมาตัวหนึ่งออกมาตัวหนึ่ง
เอามีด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 
มิด
มีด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  มีดมีด บบ
นอตายหอมตีนะครับ
เหยียบเหยียบเหยียบ ลิงนี่ว่าไปย่ำใส่หน้าฮะ หัว นี่มันจะ เนี่ย
อืม
ต้องเคลียร์เคลียร์ดีๆตื้อเลย ไม่ตื้อเลยเออจะไปเอาขี้ขุยตื้อ เอาขี้ดินจ้ะโม่เลย
เอา
แข็งแกกเลย
จะเอาก้นไปไว้ก่อยๆนะครับ
นะ ห้ามเอามือแตะใส่นะครับมันอันตราย
จะก่อยอันตรายต่อต่อย นี่นี่นี่เนาะ
มือ
แล้วก็ติด
ตอนนี้เราจะใช้วิธีการปึงนะครับ
ปึงครับ
โดยการใช้บล็อกไม้บง คือวิธีการปึงของเรานะครับ
ต้องจุด อภัยเพลิงก่อน
อภัยเพลิง ขอรูมาก่อนครับ
จุดเพิงควันออกมาแล้วครับ ก็นั่นก็ทำการ
พวกนอกกัน
นั่น เป็นวิธีโบราณนะครับสมัยก่อน ตอนที่เรายังไม่มีชุดนะครับแต่ตอนนี้เรามีชุดนี่เราใส่ชุดเลยนะครับ
ใส่ขี้โยใส่ขี้โยไว้
แต่เพราะว่า แต่ตอนนี้
นี่ไงบอกสั้นบอกสั้น
ชุดของเราไม่ได้ทำไมนะครับ บอกซ่อนอะไร
บ่ซ่อนครับ
หรือ
นี่ไง
อะไรรู้น้อยก็ชอบอ่ะ
ฮะ
นั่นบอกซ่อนนี่นี่ นี่นะครับ ไฟโชดออกกันดีละ
เช็คควรก่อนเช็คควร
ได้ละ
เช็คขวดนะเช็คขวดนะ
เช็คควร
แต่ดูว่ามันเป็นอะไรไอ้ยา
อะไรยะ
ละละ
ลื่น
อะไรกันเนี่ย
เปิด
เอาวัวเด้อมุบไปไหน ทุ่ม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 
อืม
ห้ามดูดพี่คืนด้วย
ขอควรขอ
บุดีจุเราไปครับ
เฮ้ย ดาบ
ดาบ
ไม่ได้ทำคลิปทำแคบเลยครับ
เออ ฟังเสียงเหรอ
เขียนนะครับ
แกงควรครับ
ควรมันออก นี่เลยกะ แยกวะ
โอ้ย แซ่บ คิวต่อมาเนี่ย
จ้อย
แซ่บ
บองมันมีนี่ลูก
เสียงก็บ่มีนะ
ฮะ
เอาปืนนะ ปะ ปะ
โทษเลย
อันนั้นมาออกนั่นแหละ
พอปะ
ทอดเลย
ครับ ทอด บุ๊บ
นะ หอนดู
ต้องเอานี่ด้วย เอา
หลอดมันด้วย
เอาถึงนะ
โอ้โห
โอ้โห
พอ พอ นะ
ดังน้อยๆ อยู่
เอามา
เอามา บอก
หูไม่ไหน เดี๋ยว ใส่เพะ ใส่เพะ ใส่บนนี่ก่อน
อุ้ย อุ้ย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
เออ นี่ ใส่นี่ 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 บุดขนาด บุดขนาดนี้ เออ นะ
แต่ว่ากู้นตัวนะ แม่มันเด้อ เออ
เอา เฮ้ย เพราะควรมันจึงคำก็มันแบบ ตัวแดงนั่นนี่ นิ้วเดียวนั่นน่ะ มันดึง นี่แหละ
ตัวที่หมุนๆ ที่สุดเนี่ย
ตัว แม่ปลามาแล้ว
แม่มาเลย มา
แม่ปลาปะ แม่ปลามาแล้ว
ย่ำเลย ไหน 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 ย่ำ ย่ำ
มีไหน ย่ำ ย่ำ ย่ำ
นะ
ย่ำ ย่ำ
ไม่เหี้ย
เจ็บ
ที่มันตอมกลางหัวเป็นตึกความด้วย
พอเด้อ พอเด้อ มาลูกหน่อยออกไหม ฮะ มันมาตายที่ไหนเนี่ย อุ้ย เต็มโตบุ้นมึง
เอาเร็ว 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 อุ้ย อุ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว
ใช่ไหม อ๋อ นั่นกะ
เจ้าหลังฮะ
กลัวมันจะหย่อยอีกอะ อันนี้มันมีนี่ห้องมันอะ
เกินเนาะ
นี่ฮะ
เออ
อันนี้เห็นตี้ไหมมันอะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวบุดอยู่แค่นี้
เนาะ มีสองแผ่น มีสองแผ่นนะครับ
สองแสมปูน
หัวบุกก็ ลืมมันแล้ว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 
นี่ละนี่ละ
นี่เนาะนี่เนาะ
นี่ตึงนี่หูบ่ไปเนี่ย
เออคู่บอยคนละที่เนี่ย
ทุกคนครับดูนี่ดูนี่
เนี่ย ตบท้ายปึง เอ๊ะมีสองตะบูนี่ก็มาหาย
ก็แผ่นบุญมันปลุกใช่หมดแล้วไม่รู้
เออรู้เที่ยวสิกูกัน
กำเดียวนะอันนี้มันจะตีเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจลลี่กำหนึ่ง
ถ้าเอาออกมากับตีหูเหรอ ไอ้บีดเนี่ยเอาแม่เอาแตงไหม
ได้ยินเสียงแม่มันแพ่แพ่แพ่นะฮะตัวหนูจ๊ะกะ
จี้อันนี้เนี่ย
อ่ะ เนี่ย
แล้วก็บนเนี่ยฮะ
เอาช่วยห้ากำเดียวเหรอ
เขาคุกก็กะ
เออ นั่นนะก็นั่นนะแล้วตื่นมาว่าห้าแล้ว
อ่ะถุงชาย
ถุงหน้ากระสอบนี้กระสอบนี้
เสร็จภารกิจหนึ่งแล้วนะครับทุกคน
เดี๋ยว
แล้วก็ต่อ